มาพันฝักมีดเล่มนี้กันค่ะ พี่ช่างเลือกใช้เชือกฝ้ายกลมขนาด หก มิลลิเมตร ยาวประมาณ สาม เมตร ผูกปมปลายเชือกด้วยการพันเชือกเป็นห่วง แล้วใช้ปลายเชือกพันเข้าด้านใน ห้า รอบ รูดดึงให้แน่น ก็จะเป็นปมปลายเชือกแบบนี้ ให้ทำกับปลายเชือกทั้งสองด้านเลยนะคะ เลือกปมเชือกด้านใดด้านหนึ่ง วางทาบกับฝักเป็นเสมือนห่วง ซึ่งจะขอเรียกด้านนี้ว่า ปลายเชือกสั้น แล้วใช้ปลายที่เหลือมาพันทับแล้วก็สอดใต้ ซึ่งจะขอเรียกว่าปลายเชือกยาว ขั้นตอนการพันคือ พันทับเก้ารอบ สอดใต้เจ็ดรอบ และพันทับอีกแปดรอบ แต่ฝักมีดสั้นกว่าฝักดาบ จึงจะพันทับแค่ห้ารอบ สอดใต้ห้ารอบ และพันทับอีกแปดรอบ จากนั้นสอดปลายเชือกยาวเข้าในห่วง ดึงปลายเชือกสั้นเพิ่มความกระชับ ตัดส่วนเกินทิ้ง ตลบปลายเชือกสั้นกลับมาด้านบนเพื่อทำเป็นสายห้อย ส่วนอีกด้านนั้นก็นำมาพันม้วนปลายสั้นให้เป็นระเบียบ ดึงปลายเชือกสั้นให้กระชับ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ พันเส้นเชือกร้อยรัดมัดฝักมีด ให้เรียงรีดลายขนดเป็นลดหลั่น ราวเส้นสายลายช่างแต่ปางบัน ผูกและพันรากเหง้าแห่งเผ่าพง